Lucky ค่ะ วันนี้นะคะเป็นตอนป๊อปปี้มีไข่ผำนะคะ ไข่ผำหรือไข่น้ำนะคะ วันนี้ป๊อปปี้ เอาไข่ผำมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ไข่ผำนี่นะคะ หรือเรียกว่าไข่น้ำนะคะ ไข่น้ำเนี่ยเป็นพืช ตระกูลสาหร่ายนะคะ เป็นสาหร่ายที่เล็กที่สุดนะคะ เป็นเป็นพืชน้ำนะคะ คุณสมบัติของไข่ผำนี่นะคะ ก็จะมีโปรตีนสูงมากนะคะ จะเป็นอาหารที่คนทางภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือนะคะ นิยมรับประทานกันนะคะ แต่วัยรุ่นยุคใหม่อาจจะไม่ชอบนะคะ ในอดีตนะคะ ชาวบ้านนะคะก็จะไปตามหาไข่ผำในบ่อน้ำธรรมชาตินะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเอามาทำความสะอาดนะคะทำความสะอาดให้มันสะอาดมากๆเลย แล้วก็เอาไปทำอาหารนะคะ ไปปรุงเป็นอาหารได้หลายอย่างเลยนะคะ อาหารก็จะเช่นไข่เจียวไข่ผำนะคะ อันนี้จะเป็นเมนูแบบฟิวชั่นหน่อยสำหรับเด็กวัยรุ่นยุคใหม่นะคะ ที่ยังไม่รู้จักการรับประทานไข่น้ำหรือไข่ผำนะคะ ก็คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะเอามาเจียวใส่ไข่เจียวได้นะคะ ไข่ผำเอ่อเนี่ยนะคะจะมีลักษณะนะคะ จะมีลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ เป็นสาหร่ายที่เล็กมากเลยนะคะ เล็กมาก แล้วก็จะเป็นเม็ดๆเหมือนไข่กุ้งนะคะ ไข่กุ้งไข่ปลานะคะ แล้วก็มีรสชาติอร่อยนะคะ กรุบๆนะคะ การที่รับประทาน การที่เราจะเอามารับประทานนะคะ ก็ต้องล้างให้สะอาดล้างหลายๆน้ำเลยนะคะ ในปัจจุบันเราสามารถมาเพาะเลี้ยงไข่ผำได้นะคะ ไข่ผำเพาะได้ง่ายๆ เลี้ยงได้ง่าย ๆ เลย อันนี้ป๊อปปี้มีวิธีการสาธิตนะคะ การทำไข่ผำแบบง่ายๆ โดยการเพาะเลี้ยงในกระมังนะคะ หรือบางท่านนะคะ บางบางพื้นที่อาจจะเลี้ยงแบบในบ่อปูนซีเมนต์นะคะ วันนี้ป๊อปปี้จะเลี้ยงในกระมังหรือว่าเอ่อเนี่ยค่ะ กล่องพลาสติกนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูเนาะอ่านะคะจะเป็นบ่อนะคะ บ่อง่ายๆของป๊อปปี้ก็คือซื้อกระมังมาหนึ่งร้อยบาทนะคะร้านยี่สิบบาทเขาขายกระมังหนึ่งร้อยบาทเนาะป๊อปปี้ก็มาใส่น้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำประมาณครึ่งกระมังนะคะ หลังจากนั้นป๊อปปี้ก็จะเอาไข่ผำนะคะ ไข่ผำนี่แหละลงไปนะคะ เนี่ย นี่ นะคะ เลี้ยงนะคะ อ่า ใส่ลงไปเลย ทิ้งลงไปเลยนะคะ ปล่อยเขาไว้เลย ปล่อยเขาไว้เลยนะคะ ให้เขา เจริญเติบโตนะคะ ทิ้งไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูผลกันอีกประมาณ สิบห้า สิบถึงสิบห้าวันนะคะ ว่าเขาจะขยาย ขนาดไหนนะคะ ตอนนี้ขนาดนี้เนาะเนาะเดี๋ยวเราก็ค่อย มาดูผลกันนะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็เอ่ออีกขั้นตอนนึงก็คือป้องกันให้เศษฝุ่นอะไรมันไม่ลงนะคะ เราก็จะเอา เอานี้นะคะตะข่ายนะคะ ตะข่ายนี้นะคะ ครอบนะคะ ไม่ให้เขา มีเศษฝุ่นละอองนะคะ เดี๋ยวป๊อปปี้ก็จะ ครอบให้นะคะ ครอบให้ดูเนาะ นะคะเราก็จะครอบไว้อย่างนี้นะคะ ครอบไว้อย่างนี้แล้วทิ้งไว้เลยนะคะ ดูหมั่นดูน้ำนะคะ ถ้าน้ำสกปรกนะคะ เราก็ค่อยเปลี่ยนน้ำนะคะเนี่ยนะคะ เราค่อยตักไข่ผำออกไปขายได้นะคะ ตอนนี้ราคาก็โดยส่วนใหญ่ชาวบ้านจะซื้อกันถุงละสิบหรือยี่สิบบาทนะคะกิตกกิโลนึงก็ สี่สิบถึงห้าสิบบาทต่อกิโลนะคะโอเค เดี๋ยวเราจะปิดไว้นะคะ แล้วเราก็จะมาดูอีก สิบถึงสิบห้า วันนะคะ ว่าไข่ผำของเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะ ไข่ผำนะคะ ลักษณะจะเป็นเม็ดเล็ก ๆ เหมือนไข่กุ้งเลยนะคะ ละเอียดมากนะคะ เพื่อนเพื่อนละเอียดมาก ก่อนเราเราไปทำอาหารนะคะ ต้องล้างให้สะอาดนะคะ จะเอาไปกรองหลาย ๆ รอบนะคะ เอาเศษฝุ่นละอองออกนะคะ ถ้าเราเก็บจากบ่อธรรมชาติมันจะมีเศษไม้เศษอะไรเงี้ย เราก็ต้องทำความสะอาดให้ดีนะคะ ถ้าเราเลี้ยงในบ่อของเราเองเราก็ปิด ปิดตะแกรงตะข่ายนะคะ มันก็จะไม่มีเศษผงอะไรแล้วก็แต่ว่าก่อนเราเอาไปรับทานอาหารนะคะ เราก็ต้องล้างล้างให้สะอาดอยู่ดีนะคะ นะคะโอเค นี่แหละค่ะหนึ่งกิโลของไข่ผำนะคะหนึ่งกิโลของไข่ผำมีโปรตีน สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะคะ สุดยอดเลยนะคะ เป็นพืชมหัศจรรย์ถ้าคนรับประทานอาหารเจนะคะ ก็จะเอาไปปรุงเป็นอาหารเจได้เลย แทนโปรตีนเนื้อสัตว์นะคะ ได้เลยนะคะ